กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Kirby and the Forgotten Land นะครับก็เป็นเกมแนวประจนภัยนะฮะกราฟิกน่ารักน่ารักตามสไตล์ Kirby เลยนะครับซึ่งจุดเด่นของ Kirby คือการอมใช่ไหมอมสิ่งของแล้วก็แปลงร่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือศัตรูเนาะแล้วก็จะได้รับความสามารถมาเพื่อที่จะเอาไปแก้ไขปริศนาต่างๆนะครับที่มีให้อยู่ในเกมถูกไหมครับอ่ะแล้วก็ประจนภัยไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะใครที่สนใจก็ตอนนี้มี demo ให้ดาวน์โหลดลองได้ใน Nintendo Switch นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศการเล่นกัน สำหรับในภาคนี้นะครับเราสามารถเล่น co-op ได้ด้วยก็คือเล่นในหน้าจอเดียวกันนะเห็นไหมก็เราก็เลือกจอยได้เลยนะครับก็เปิดมาสองจอยก็เล่นพร้อมกันได้นะครับแต่ว่าผมมาเล่นคนเดียวก็ขอเล่นโซโล่ละกัน เอาล่ะมาถึงนะครับเราก็เกิดที่ริมชายหาดนะครับจะสังเกตเห็นว่าบาง object นะครับเราสามารถที่จะดูดมาแล้วก็ปล่อยได้ด้วยครับบางอันเราไปเตะแล้วเราได้ได้เหรียญด้วยนะเห็นไหม เออเวลาว่ายน้ำก็มีห่วงยางด้วยนะครับก็ค่อนข้างน่ารักนะครับช่วงแรกก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับก็คือกระโดดกระโดดไอ้นี้ได้นะกระโดดเยอะๆเขาเรียกว่าอะไรนะกระโดดหลายจังหวะเออได้นะครับ อ่าแล้วก็มีแบบอมหินอมอะไรอย่างงี้ได้นะครับเจออะไรก็ลองเข้าไปใกล้ๆไปแตะๆดูนะครับ มันก็จะได้เหรียญด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เจออะไรแตะให้หมด นี่เจอกล่องอมกล่อง <laughs> อมกล่องก่อน แล้วก็พ่นได้นะใช้ปุ่มเดียวกันนะครับ นี่ อมกล่องแล้วก็พ่นอมศัตรูได้นะเนื่องจากเคอร์บี้นี่จุดเด่นของเขาเลยนะ อมศัตรู <laughs> นี่เป็นไง <laughs> อมศัตรูแล้วปล่อยนี่เป็นไงเจ็บไปครับผม มันสนุกตรงนี้แหละคือการอมแล้วก็เราจะได้รับของหรือว่าบางทีเราก็แปลงร่างเปลี่ยนตัวละครตัวละครไปเนาะ มีถังขยะเอ้ยไม่ใช่มีขยะด้วยนะครับ นี่ไงมาถึงเมืองแล้ว ตามชื่อภาคเลยนะครับก็คือเมืองที่ถูกลืมนะครับก็มนุษย์ก็น่าจะหายไปหมดแล้ว เจอหินครับอมหินก่อนอมหิน เฮ้ยศัตรูอะโคตรเท่เลยตัวนั้นอะ อมมาหน่อยดิอมมาหน่อยดินี่เนี่ยอมอ่าตัวนี้มีความสามารถด้วยครับทำให้เราแปลงร่างได้ครับใช้ดาบอย่างกับเซลดา เฮ้ยกดผิดปุ่ม คือมันกดปุ่มเดียวกับตัวอมนั่นแหละ อ่าก็คือถ้าเกิดเราอมมาแล้วเนี่ยก็คือใช้ปุ่มเดียวกันจะเป็นการใช้ความสามารถของร่างที่เราอมมานะถ้าเกิดเราจะคลายก็รู้สึกตัว Y มั้งนี่ไงนี่ไงเห็นไหม drop ได้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาก่อนเออ เนี่ยฟันเละเทะหมดอ่ะ อ่ามีกดค้างไว้ใช้ skill ด้วยนะครับ ฟันยาครับอันนี้ทำให้นึกถึงเซลดาครับ ไม่ควงเลย หลอดเลือดดูด้านซ้ายบนได้นะครับ อือหือเรียบร้อยสะใจดีครับกราฟิกก็ดูน่ารักดีนะครับ อันนี้เขาให้ขึ้นเนาะ กดกระโดดค้างไว้ก็ได้นะครับ เฮ้ยเครื่องดื่มชูกำลัง วิเจออีกตัวหนึ่งแล้วขอดูดหน่อยดีกว่าตัวนี้ปาระเบิด ขอดูดหน่อยดูดนี่ แล้วระเบิดผมโคตรชอบเลยมันปาแบบว่าได้เยอะมากอะแล้วไม่โดนตัวเองเลยนะ ก็คือปาไปเลยรัวๆเนี่ยนะระยะไกลอะครับ เอาเขาล่วงล่วงล่วงขึ้นมาก่อน <laughs> โอ้ เก็บไอเหรียญด้วยลืมเก็บ ดูเหรียญด้านขวาบนได้นะครับว่ามีเท่าไหร่แล้ว รู้สึกเล่นง่ายกว่าดาบเยอะเลยอะ <laughs> จริงๆจากความรู้สึก นี่ปาระเบิดนี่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  อ๋อแล้วก็ภาคนี้จะมี cutscene นะครับเป็น movie มาให้เราดูเป็นระยะระยะนะครับอันนี้ผมเห็นใน teaser ก็คือ เดี๋ยวเคอร์บี้ของเราเนี่ยจะเข้าไปเอ่อไปอมรถใช้คำนี้ได้เลยเนาะไปอมรถนะครับแล้วก็จะได้ใช้รถนะครับ ศัตรูก็น่ารักน่ารัก นี่คือจุดเด่นของเคอร์บี้เลยเนาะ นี่ครับก็คือ อันนี้ต้องบอกว่าดูดแล้วรถมันมาโดยบังเอิญครับก็เลยได้ร่างของรถไปนะครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่รถอย่างเดียวเนาะใน teaser เราจะเห็นว่ามันมีเยอะมากครับ แบบว่าจินตนาการนี่สำคัญกว่าความรู้จริงๆนะฮะแต่ความรู้ก็ทำให้เกิดจินตนาการเนาะมันต้องมีทั้งสองอย่างนะครับอันนี้ก็คือจะมีการชนนะครับลองชนนู่นนั่นนี่ดูนะบางทีมันมีของ แล้วมีการกระโดดด้วยด้วยเดี๋ยวนะ ชนด่าหมดอะ เลยชนแล้วแบบว่ามีเด้งเลย <laughs> ชนให้หมดมีอะไรให้ชนชนให้หมด โอเค แหกด่านออกมาเรียบร้อย ศัตรูที่ไหนจะสู้เราได้เนี่ยโอ้โหเราอยู่ในร่างรถแบบนี้แล้วนะฮะ ไหนศัตรูอยู่ไหน โอ้ชิวๆเลยแบบนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าคุ้นๆอยู่ตรงนี้ โอ้นึกว่าไถ่ไปได้ไถ่ไม่ได้ฮะ นี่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 มีรอยแตกนี่ไงไถ่ได้ครับได้ของด้วย นี่รถกระโดดด้วยนะนี่ <laughs> มีทั้งกระโดดมีทั้งไถโอ้โหสมบัติเพียบดีแล้วครับที่มาทางนี้ ชนต่อชนต่อ ก็เล่นเพลินๆดีนะคือใครแบบว่าชอบแนวแบบ action adventure อ่ะหรือชอบเคอร์บี้อ่ะกราฟิกน่ารักน่ารักอ่ะผมว่าโอเคเลยนะตอบโจทย์ใช้ได้ผจญภัยไปเรื่อยๆนี่เราก็ขับรถมาถึงอีก map หนึ่งครับ เฮ้ยมีอะไรบินอยู่บนหัวเต็มไปหมดเลย โอ้มันจับเหมือนกับจับเพื่อนของเคอร์บี้ไปครับเราต้องรีบไปช่วยนะฮะดูดิเพียบเลย และแล้วเราก็เจอหนึ่งในเพื่อนของเรานะครับที่โดนจับขังเอาไว้นะฮะ โอเคจัดมา นี่ปาระเบิดไปดิเอ้ามันล้อมกรอบเราเหรอแล้วไงอ่ะ พี่มีระเบิด <laughs> ผมโคตรชอบระเบิดตรงนี้ดูดิ คือปาทิ้งไว้เลยเยอะๆเยอะๆเยอะๆศัตรูเกิดมาก็ตู้มง่ายๆแค่นี้เลย โอเคก็ช่วยเพื่อนได้แล้วหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็คือภารกิจหลักของเรานี้ก็คือต้องออกผจญภัยเนาะแล้วก็ใช้พวกสิ่งก่อสร้างหรือว่าศัตรูนี่แหละครับเราไปอมมันมานะเพื่อที่จะได้รับความสามารถใหม่ๆแล้วก็ผจญภัยเพื่อที่จะปลดปล่อยเพื่อนของเราที่ถูกขังไว้นั่นเองครับนี่คือภารกิจหลักของเกมนี้เนาะ นอกจากนี้นะครับเราจะต้องทำการเก็บดวงดาวด้วยนะครับนี่เก็บดวงดาวแล้วไงต่อก็คือวาร์ปไปที่แผนที่อื่นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งด่านนะครับอ่ะเอาสักด่านหนึ่งนะฮะกำลังเพลินกำลังเพลิน โอเคด่านนี้รู้สึกว่าศัตรูก็จะเยอะขึ้นแล้วครับอมมาเออความสามารถเราหายไปแล้วนะครับเราจะต้องหาใหม่ในแมปนี้เนาะ เนี่ยอมหินก็ได้อมหินแล้วขว้างใส่เนี่ยอมหินแล้วขว้างใส่เป็นไงล่ะ อมกล่องด้วย อุ้ยโอ้เจอเหรียญแดง ดูด้านขวาล่างครับอันนี้คือมีภารกิจย่อยนะครับเขาบอกว่าให้ไปเก็บไอตัวทิวลิปเมื่อกี้สีแดงห้าอันนะครับอ่า แก๊งปลาขวานมาครับว้าได้ความสามารถใหม่เจอศัตรูอะไรใหม่ๆนะก็พยายามพยายามไปดูดใช้คำว่าดูดเนาะ <laughs> พยายามไปดูดมันมา เมื่อกี้เจอแก๊งปลาขวานปลาใส่เราจากระยะไกลครับ ไม่เป็นไรแล้วก็ปลารัวๆได้ครับ กระต่ายมันโดดอยู่นั่นแหละนี่ ไม่ค่อยถนัดเลยอะ เออผมผมชอบระเบิดมากกว่าแฮะ เฮ้ยอ๋อ ได้รับเค้กครับผมมีรูอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นแวบๆนี่คือเสน่ห์ของเกมประเภทเนี้ยครับก็คือมันจะมีทางลับทางซ่อนเร้นอยู่เยอะนะนี่อะไรกันเมื่อกี้มันมีความมันมันเมื่อกี้มันขึ้นอะไรอ่ะอ๋อผมกดผิดปุ่ม <laughs> นึกว่ามันขึ้นอะไรเอ้ยตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ อุ้ยเจอตู้น้ำนี่ไงดูดตู้น้ำเลยครับ ดูดตู้น้ำนี่ครับผมมา มาแล้วครับผม ดูความสามารถของตู้น้ำดิ <laughs> ไออย่างนี้ชอบเลยคล้ายๆระเบิดโอ้โหแล้วปล่อยรวยขนาดนี้ <laughs> ศัตรูก็ศัตรูเหอะเอ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นของเอาหายไปแล้วโอ้เป็นกรรม เฮ้ยเราเก็บได้ด้วยนะเอาดิ มาดิครับโอ้โหโคตรสะใจเลย มาดิ แล้วใครจะสู้เราได้ถามจริง เนี่ยแตกไปดิมีของซ่อนอยู่เยอะด้วย อันนี้ต้องปล่อยแล้วสินะเนี่ยเออไม่งั้นไปต่อไม่ได้แต่ว่าผมเห็นของแล้ว เฮ้ยเราเจอดาวแล้วอะแต่ว่าคือภารกิจย่อยของเราอะทิวลิปห้าอันอะยังไม่ครบเลยอะได้แค่สองอันเองสงสัยอยู่ใน map อื่นท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามี frame rate frame rate พูดผิด frame rate ร่วงเป็นพักๆด้วยนะฮะโอเคก็เข้าใจ Nintendo Switch อะเนาะ ไปด่านต่อไป เอายังไม่ไปว่ะ แค่แบบว่ามาอีกจุดหนึ่งเฉยๆครับตอนแรกนึกว่าจะย้าย map ยังยังยัง ข้ามไปได้ไหมข้ามไม่ได้นะครับ ดูดมาดิ เฮ้ยเอาไอ้ตัวนู้นเอาไอ้ตัวนู้น นี่ได้ระเบิดเหมือนเดิมชอบเลยแบบนี้ แตกไปดิ แตกไหม เฮ้ยไม่แตกว่ะป้อมไม่แตก ดูดูดิอมป้อมได้ไหม อมป้อมได้ไหม เหมือนจะอมไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะโหน่าเสียดาย เผื่อจะได้ยิงปืนใหญ่อะเขาบ้าง มาอุ้ยกดผิดปุ่มเพราะว่าทำไมไม่ปาระเบิดนี่เนี่ย มีกรวยด้วย ว้านี่ไงอมกรวยอมกรวยออกเสียงให้ถูกนะครับอมกรวยนะฮะมา อ๋อ กลายเป็นกรวยแล้วจ้ะ โอ้โหการโจมตีของกรวยคือการกระโดดแทงแบบนี้นะฮะ นี่ แสดงว่ามันต้องมีพื้นที่แบบว่าเราเอากรวยเนี้ยเจาะได้ นี่แน่ นี่แน่สะใจครับสะใจถังขยะโอเคมีของ นี่ไงนี่ไงมีพื้นจริงด้วยไป เจาะเข้าไปดีโอ้โหของเพียบ เติมเลือดด้วยเลือดหายไปเยอะจากการกดผิดมามารวมกันเยอะๆแทงทีเดียวแตกหมดโหสะใจเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยมีพื้นอีกแล้วพื้นแตกเหรอจ๊ะ เก็บของกันต่อ เฮ้ยวัวว่ะ อุ้ยไม่โดนหูไกลไปอยู่ไหนละ นี่แน่ วัวหรือกระทิงผมว่าน่าจะกระทิงมากกว่า นี่ไงทิวลิปยังยังมีอยู่ ทิวลิปยังมีอยู่ อืมเปิดทิวลิปโอเค ได้มาสามอันแล้วทิวลิป โอเค เฮ้ยอะไรอะ ท่อประปาแตกโอ้โห ขึ้นไปจ้ะ แล้วนี้ก็แทงลงสินะ เออได้กระจะปองอีกแล้ว ยังไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อน ย้อนกลับไปดูหน่อยสิมีอะไรไหม ไม่น่ามีนะ เหมือนแค่ว่าให้เราหลบมาทางเนี้ยข้างข้างบนน่ะมันจะได้แบบว่า เออหลบง่ายๆแล้วก็มีของด้วยเนาะ อ่ะมันให้แยกล่างแล้วครับไปต่อไม่ได้ละ อ่ะ อุ้ยเจอเพื่อนแล้วครับแต่ว่าดูจากลานโล่งๆแบบนี้บอสแน่นอนครับผม อย่างนี้เจอบอสแน่นอนไม่มีตัวอะไรให้อมด้วยนี่ไงมันมีของให้เก็บแทนแต่ผมเอาระเบิดดีกว่าผมชอบระเบิด ผมชอบระเบิด มา ปาดักไว้เลย นี่เป็นไงล่ะ ปาดักไว้โอ้ยบอสจริงด้วยว่ะ ปาดักไว้ดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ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 เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยมันตั้งโล่ไว้มันตั้งโล่ ตั้งโล่เหรอก็เข้าข้างหลังดินี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> เฮ้ยมันต้อนผมจมมุมแล้วถอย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 แล้วไงเราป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 าเออล้มล้มล้มปาไปปาไปอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคำรามมันคำราม อู้มีมีถอยมีถอยโอ้ยเอ้ยมีมีดาวด้วยเก็บดาวก่อนทำไมเก็บไม่ได้วะ เก็บดาวไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ไอ้เนี่ยเข้าข้างหลังต่อต่อนี่นี่รัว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 เออ สะใจจริงๆครับ เอาระเบิดมันปาได้รัวๆแบบนี้ไงอ้าวนอนเช็คดิ้นชักงออ้าวต้องโจมตีมันต่อด้วยอ้าวเราได้ของใหม่ว่ะ ดาบครับผม ดูดมาดูดมา แงวมันก็คือไอตัวเซลด้านี่เองไม่เป็นไรผม drop เลย เอาอันนี้ดีกว่าชอบอันนี้ โอเคก็ช่วยเพื่อนได้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับเย้ แล้วก็อย่าลืมเก็บดาวเลยนะเมื่อกี้ drop จากบอสเก็บไม่ได้อ๋อลืมไปว่าดาวเนี่ยมัน มันเก็บแล้วมันเปลี่ยน map นี่หว่า อะไรก็ยังไม่จบเลยนะ map นี้ก็คือยังมีต่อเพราะว่าทิวลิปยังไม่ครบเนาะ เก็บอาหารก่อน กระทิงมาเลยพี่ไม่กลัว เอาดี เล่นโคตรเพลินเพลินจริงๆ โอ้ มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าให้เราดูดครับผมอ๋อ แล้วก็งัดได้นะครับคือเราเข้าไปสิงไอ้ตัวเมื่อกี้แล้วเราก็กดอนาล็อกมวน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 นะครับเพื่อที่จะงัดมันออกมาครับแล้วก็มีเพื่อนของเราถูกขังไว้ซึ่งในแมปนี้มีสามตัวครับด้านขวาล่างมันบอกอยู่นะ แมปนี้มีสามตัวนะครับอุ้ยมีของด้วยเก็บได้เปล่า หรือว่าต้องดูดวะ ดูจากสภาพแล้วต้องดูดเปล่าเอ่ย ดูดไม่ได้ ดูดไม่ได้ครับสงสัยเอ่อต้องใช้ไอเทมอย่างอื่นอ่ะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แค่เดินไปใกล้ๆอ๋อมันก็จะมีของโผล่ขึ้นมาเลย เออความลับเยอะดีเว้ย ไปกันต่อจ้ะ อุ้ย เต่างอยนี่ปาระเบิดดักไปดิ งับดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ผมว่าไอ้เต่างอยเนี่ยเราน่าจะต้องใช้ไอ้กรวยหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับหลังมันอ่ะมันจะมีแบบรอยแตกอ่ะ แล้วเมื่อกี้ผมปาระเบิดใส่มันก็ไม่เห็นมันเป็นไรเลยนี่ไงนี่ไงมีกรวยจริงด้วย ต้องเอากรวยว่ะ ตัดได้ไหมเนี่ย ตัดไม่ได้โอ้ต้องใช้ตัวดาบนั่นไงนั่นไงตัวดาบมันอยู่ด้านบนโอเค ผมจะต้องสละ ร่างระเบิดของผมแล้วครับ เอาตัวดาบไปไหนวะ เออมันเกิดใหม่นี่ไงดูดมาเยี่ยม ใช้ดาบตัด โอเค แล้วก็ทิ้ง ก็ดูดใหม่วืบ ไอเต่างอย ทำอะไรเต่างอยเอ้ยผมมาทำอะไร เอ้ยไม่ถึงว่ะ นี่เนี่ยต้องเข้าไปใกล้ๆโอเค อ้าวเพื่อนเราอยู่นี่นี่เองเรียบร้อยครบสามตัวแล้วในแมปนี้ แล้วก็เจอทิวลิปอีกแล้วครับ ดอกที่สี่ ขาดอันเดียว นี่แทงให้หมด แทงให้หมด ถังขยะก็แทงแทงทุกสิ่งทุกอย่าง กระป๋องก็แทง ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไปได้อยู่ไปได้อยู่ นี่อุ้ยไม่โดนว่ะนี่เนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไปได้เลยต้องใช้ของต้องใช้ของหรือเปล่า เฮ้ยกระทิงมาว่ะ เอ้าไปไหนอะ ผมไม่กล้าโดดลงไปอะมุมกล้องมันไม่ได้อะมันได้แค่เดียวเอ้ยทิวลิปอันสุดท้ายของด่านนี้เยี่ยมไปเลยครับ อันนี้มันเหมือนไปได้เลยเนี่ยเอาจริง เนี่ยกระจงกระจกอย่างเงี้ย ไปพุ่ง อ้าวจะเต่างอยอีกแล้วคราวนี้อันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น ไอตัวนี้น่าจะทำลายมันลำบากต้องค่อยๆแอบ อืออืม เออว่ะให้มันงับท่อ <laughs> งับท่อไปจ้ะงับท่อ เออ นี่แน่ โอ้เราได้โอกาสทำลายมาแล้ว เจอกระจะปองอีกแล้วครับ อันที่สาม ไปได้โอกาสแทงตัวแตกไปจ้า เรียบร้อย อ่าแล้วก็ที่เราช่วยเหลือมาสามตัวเมื่อกี้นะครับ เนาะเกี่ยวปะหรือว่ามันคนละตัวกันไม่รู้เหมือนกันครับ ก็เรียกได้ว่าเพลินๆครับเพลินๆเพราะนั้นใครที่อยากเล่นนะครับดาวน์โหลด demo มาลองได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆก็ซื้อได้เลยนะครับตอนนี้มันวางขายล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะ